สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาสอนทำกระเป๋าจากซองกาแฟนะคะ โดยในตัวอย่างคลิปนะคะ หนูจะยกตัวอย่างการทำกระเป๋าจากซองดีมอลนะคะ โดยเริ่มแรกนะคะ เราจะเอาซองดีมอลอย่างนี้นะคะ มานั่งพับนะคะเป็นสามส่วนนะคะ พับทบแรก แล้วก็พับทบที่สองนะคะ รีดให้แน่นๆเลยนะคะ เพื่อจะให้มันเป็นทรงค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะเอาแม็กนะคะ มาแม็กตรงที่เราพับนะคะ แม็กทั้งสองด้านเลยนะคะ เพื่อให้มันทรงตัวได้ค่ะ จากนั้นนะคะก็มาพับต่อกันค่ะ แล้วเราก็จะเอาแม็กนะคะ มาแม็กทับต่อเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้รูปร่างประมาณนี้ค่ะ ให้เราทำไว้หลายๆอันนะคะ แล้วเราจะมาสอนวิธีการสานให้ดูค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เอาด้านขวานะคะ ซ้อนทับไปด้านบนค่ะ ให้เราเป็นรูปสามเหลี่ยมตัวทีอย่างนี้นะคะ แล้วเอาอีกอันนึงนะคะ เสียบเข้าไปตรงด้านขวาค่ะ ตั้งขึ้นให้เป็นอย่างนี้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะเอาชิ้นสุดท้ายที่เหลือนะคะ มาสอดด้านบนแล้วก็สอดคล้องเข้าไปนะคะ ในตัวของด้านซ้ายค่ะ และจากนั้นนะคะ เราจะดึงให้มันเข้ากันนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ตรงไหนที่ไม่แน่นนะคะ ให้ดึงให้แน่นๆนะคะ พอจะได้สานได้ง่ายๆค่ะเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ จะทำแบบนี้นะคะ ไปเยอะๆเยอะๆเลยค่ะ การที่เรานะคะจะให้มันสานต่อนะคะ เราจะเอาอีกอันนึงนะคะ เพื่อมาซ้อนกันและก็ทำแบบที่ทำตอนแรกเลยค่ะ เรียงเรียงเรียงกันไปนะคะ สานต่อขึ้นต่อลงต่อขึ้นต่อลงนะคะ เมื่อเราสานได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะสานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ตรงมุมนะคะจะทำเป็นต่อกันขึ้นไปนะคะ ตรงมุมจะยากนิดนึงค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ทรงประมาณนี้ ถ้าใครนะคะอยากจะได้สายนะคะ ให้เรานำสายที่เป็นท่อนะคะมาต่อได้เลยค่ะ เมื่อเสร็จออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้รูปร่างประมาณนี้เลยค่ะ น้ำหนักของกระเป๋านะคะ คือสามารถบรรจุได้เยอะมาก สามารถบรรจุได้หลายอย่างเลยค่ะ ไม่มีความที่จะขาดหรือว่าอะไร เป็นแบบกระเป๋าที่แข็งแรงมากเลยค่ะ นี่นะคะ เรายกตัวอย่างการหิ้วน้ำให้ดูนะคะ ใส่ไปสี่ขวดแบบเต็มขวดเลยนะคะ ไม่มีการขาดหรือว่าอะไรเลยค่ะ นี่แข็งแรงมากเลยด้วย ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำกระเป๋าของหนูค่ะ